ภาพยนตร์ The Route ทางชีวิตพิชิตฝัน จัดงานเปิดตัวยิ่งใหญ่ พร้อมส่งมอบแรงบันดาลใจสู่ผู้ชม ร่วมส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยให้กึกก้องทั้งประเทศในซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ สองพันยี่สิบห้า การกีฬาแห่งประเทศไทย กกท ร่วมมือกับบริษัทฮอลลีวูดไทยแลนด์จำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจ เรื่อง The Route ทางชีวิตพิชิตฝัน เพื่อร่วมส่งกำลังใจ และให้คนไทยได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของนักกีฬาตัวแทนชาติไทย ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ปี สองพันยี่สิบห้า ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท เป็นประธานในการแถลงข่าวเปิดตัว และร่วมชมภาพยนตร์สารคดีกีฬาเพื่อประชาสัมพันธ์ ภายใต้โครงการจัดกิจกรรมสร้างกระแสการชมและเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม และการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
นักกีฬาเป็นดารานำนะครับในพระเอกนางเอกเนี่ยก็คือบรรดานักกีฬานะครับที่เป็นนักกีฬาทีมชาติที่จะเข้าร่วมแข่งขันซีเกมและก็อาเซียนพาราเกมที่จะถึงนะครับเราใช้โอกาสในการที่ประเทศไทยเนี่ยเราได้เป็นเจ้าภาพซีเกมและอาเซียนพาราเกมหลังจากที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพมา สิบแปด ปีนะเราจะใช้โอกาสนี้เนี่ย ทำหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น นักกีฬาหรือไม่ใช่นักกีฬาเป็นคนคนไทยทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยครับจะสร้างแรงบันดาลใจนะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยจะถ่ายทอดในเรื่องของ ตั้งแต่ต้นเลยว่าทำเขาทำตัวอย่างไรนะครับชีวิตเป็นอย่างไรในการที่จะต้องในการที่จะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในการติดทีมชาติผมเน้นว่าการติดทีมชาติเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จแล้วนะแต่เราสามารถจะต่อยอดความสำเร็จจากการที่เป็นทีมชาติแล้วเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมและได้เป็นแชมป์เหรียญทองนะคนเนี่ยมักจะไปดูนะครับในปลายทางว่าอ๋อได้แชมป์แล้วคนเพิ่งจะมารู้จักกันนะครับมาอยากจะรู้ว่าคนที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมหรือซีเกมเป็นอย่างไรแต่เราอยากที่จะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้รับรู้ตั้งแต่ต้นทางนะครับว่าเขากว่าเขาจะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกว่าจะได้เหรียญเนี่ยมันไม่ใช่ฟลุกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเขาต้องเสียสละชีวิตส่วนตัวต้องเสียอะไรต่างๆหลายๆอย่างโอกาสในการที่จะเป็นเด็กๆเหมือนกับเพื่อนๆเขาที่ได้ไปเล่นไปสนุกสนานเนี่ยเขาจะต้องสละอะไรบ้างนะจะต้องมีวินัยมีระเบียบมีความอดทนอย่างไรกว่าจะมาถึงตรงนี้นะผมเองยังไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับแต่ว่าในคอนเซ็ปต์เรื่องเนี่ยก็ที่ได้คุยกันเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแต่ได้ดูบางตอน teaser นิดหน่อยนะแต่ว่าเชื่อว่าเรื่องเต็มต้องเข้มข้นกว่าเรื่องเต็มน่าจะสนุกติดตามแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนทุกคนนะครับไม่ว่าจะสนใจกีฬาหรือไม่อยากเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะได้ลองเปิดใจนะครับมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคุณจะได้อะไรกลับไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตคุณได้แน่นอนครับ
ในส่วนของ กับงาน มาร่วมกับร่วมกับฮอลลีวูดในการผลิตหนัง
ก็ได้ร่วมมือนะครับทั้งฮอลลีวูดนะครับที่ได้มาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมและก็วงการกีฬานะครับแล้วก็เมเจอร์ด้วยนะครับที่ก็เป็นสปอนเซอร์ในซีเกมนะครับหลายๆฝ่ายนะครับทั้งผู้กำกับและ โดยเฉพาะน้องๆนะที่ที่ต้องเสียสละเวลาด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเรียกว่าเก็บตัวฝึกซ้อมกันเข้มข้นมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีชีวิตส่วนตัวเลยแต่ก็ยังสละเวลานะครับมามีส่วนร่วมในภาพยนตร์นะครับในการถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละคนนะซึ่งเรื่องราวของแต่ละคนไม่ไม่ซ้ำกันแน่นะแต่ละคนก็จะมีที่มาที่ไปต่างกันนะมีความมีความน่าสนใจแตกต่างกันไปนะก็ต้องขอบคุณทั้งฮอลลีวูดขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เมเจอร์ด้วยนะครับที่มาช่วยกันทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ตอนนี้ก็อยากอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องคนไทยได้เข้ามาชมกันมาเชียร์กันและคุณจะรู้จักนะครับนักกีฬาของเรามากขึ้นต่อไปนักกีฬาเหล่านี้นะครับก็ ผมว่าว่า ไม่ใช่เป็นแค่นักกีฬาหรอกครับแต่ว่าเป็นผู้ที่จะทรงอิทธิพลต่อความคิดทรงอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของพวกเราคนไทยได้นะครับไม่แพ้ดาราภาพยนตร์ครับ
ในส่วนของคุณฮอลลีวูดนะคะกับการมาร่วมทำโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้าง
ครับก่อนอื่นผมชื่นชม vision ของการกีฬาแห่งประเทศไทยและท่านผู้ว่านะครับ คือทุกวันนี้การทำ documentary หรือภาพยนตร์เนี่ยมันเหมือนห้องสมุดออนไลน์ครับ มันจะอยู่กับเราไปอีก สิบ ปีร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเดี๋ยวพอเราได้ดูพร้อมกันเราจะรู้เลยว่าการกีฬาไม่ใช่การแข่งขันไม่ใช่แค่ moment ตรงนั้นแล้วจบ น้องทุกคนนักกีฬาทุกคนเสียสละชีวิตยังไงบ้าง เสียสละเวลาตัวเองยังไงบ้าง คนรอบข้างน้องมีส่วน support อะไรกันบ้าง ผมว่าทุกอย่างเนี่ยถูก document หรือถูกบันทึกไว้ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าการที่ปีนี้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกม น้องๆทุกคนนักกีฬาทุกคนทำอะไรเพื่อชาติไว้บ้างครับ
เห็นว่านอกเหนือจากการที่จะมีการฉายในโรงภาพยนตร์แล้ว เรายังจะมีการนำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเขาเรียกว่าเหมือน on air ในช่องทางต่างๆด้วยใช่ไหม
ครับก็คือเราเผยแพร่ทุกช่องทางครับทั้งทั้งทีวีทั้งออนไลน์ต่างๆ ทั้งแพลตฟอร์มต่างๆ อีกทั้งจริงๆอ่ะตอนนี้เราได้ approach จากพวกเทศกาลเทศกาลสารคดีต่างชาติเพื่อจะมาขอเอาไปฉาย เพราะเขาพอเขาได้เห็น เขาเรียกว่า teaser และความตั้งใจของน้องๆเนี่ยเขาเขาติดต่อเราเข้ามาเองเลยครับ
ในฐานะที่เราได้มาร่วมเรื่องนี้นะคะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจกว่าหนังแนวเดียวกันมากน้อยแค่ไหนยังไงมันมีความกดดันยังไงของตัวนักแสดงยังไงบ้าง
ผมว่ามีความมีความจริงอย่างแรกต้องบอกก่อนว่าดูมีความ real แน่นอนคือทุกคนน่ะมา ในการแสดงเนี่ยดาราจะเป็นอีกคนหนึ่งแต่เนี้ยน้องเขาเป็นตัวของเขาเองแล้วเขามีสิทธิ์พูดในสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆออกมาคนรอบข้างของเขาที่เป็นส่วนร่วมในการที่เขาเป็นเขาเนี่ย พูดในเรื่องจริงมันคือ fact ครับสารคดีคือ fact เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งหรืออีกมุมมองหนึ่งไม่ใช่มุมมองแค่ว่าเขารับเหรียญอย่างเดียวมุมมองว่าคือต้องยอมรับว่าซีเกมก็คือหนึ่งในกีฬาน้องๆทุกคนจะโตไปอีกเยอะ อ่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ย น้องๆไม่หยุดแค่นี้กันแน่นอนเพราะมีความพยายามสูงมากครับ
ผู้กำกับนะคะการมาเป็นกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้มันน่าสนใจมันมันมีความดึงดูดยังไงที่แบบว่าที่จะสามารถให้ให้ผู้ชมมามาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้บ้าง
ความตั้งใจจากจากโจทย์นะครับจากกกทแล้วก็ทางพี่บอยฮอลลีวูดก็บอกมาชัดเจนแล้วว่าอยากให้เรื่องราวของนักกีฬานะครับมาเล่าที่มากกว่ามากมากกว่าภาพที่เราเห็นในเนื้อข่าวอยากให้เห็นชีวิตของเขาแล้วก็เห็นความเสียสละนะก็สิ่งตรงนั้นก็คือผมมองว่าการให้หนังเรื่องนี้มันน่าจะสามารถนอกจากแรงบันดาลใจแล้วน่าจะสื่อสารไปยังคนทั่วไปได้ที่ไม่ใช่เป็นนักกีฬาด้วยเพราะว่าความตั้งใจของเราไม่ใช่ไม่ใช่แค่นักกีฬาดูคนมาเชียร์คืออยากให้ดูได้ทุกคนเพราะว่าเราได้เห็นว่าเส้นทางชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่เลือกจะทำอะไรแล้วครับแล้วแล้วตั้งใจอยากให้สำเร็จด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคความท้อแท้ต่างๆเขาเขาเขาต้องการเอ่อเขาต้องการสิ่งนั้นมันมันมีพลังมากแค่ไหนแล้วก็เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ชื่อหนัง The Route เนี่ยก็คือเราก็มองว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองครับเพียงแค่ว่า คนนั้นเลือกทางไหนแล้วเขาจริงจังกับมันแค่ไหนแล้วเราก็จะไปเห็นได้ได้ในหนังเรื่องนี้
แต่มันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะกับการที่เราเหมือนแบบเอานักกีฬาเนาะมาเป็นนักแสดง มันมันมีความยากง่ายยังไงบ้าง
ความยากง่ายคือการตีสนิทครับ ต้องตีสนิทก่อนนะถ้าถ้าถ้าเราไม่ตีสนิทกับนักกีฬาเรา เราก็จะไม่ได้อะไรจากเขามาเลยแล้วก็ความยากของเราคือเราต้องไม่ไม่ไม่ ไม่ปั้นแต่งเรื่องราวทุกอย่างก็เป็นความจริงทุกอย่างที่เขาพูดที่เขาทำก็เป็นตัวตนเขาดังนั้นเราจะให้ความเคารพนักกีฬาทุกคนมากว่าเขาคิดอะไรเพื่ออะไรจะไม่มีการไกด์ไม่มีอะไรทั้งนั้นดังนั้นสิ่งที่ผมได้จากจากโปรเจกต์นี้ก็คือว่าเราได้เพื่อนที่เป็นนักกีฬา <laughs> มากขึ้นแล้วก็สองคือเราได้แรงบันดาลใจได้พลังจากเขามาให้กับตัวเราด้วยแล้วเราก็มองว่าเออสิ่งเหล่านี้เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยควรให้คนอื่นได้รับรู้เพราะว่าอาจจะอาจจะไปตรงกับใครบางคนที่กำลังเจอกับปัญหาท้อแท้อยู่ว่าอยากเห็นว่าความยากลำบากใน ในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเนี่ยมันมันมีแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ perfect กันทุกคนแต่ว่าดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยคุณค่าหรือการแชร์ประสบการณ์ของนักกีฬาพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะมาเล่าในหนังเรื่องนี้
ก็คือเราปล่อยให้เขาเล่นตามความรู้สึกไปเลย
ใช่ครับ
แล้วภาพนี้มันจะออกมามันก็ คนทางบ้านก็น่าจะสัมผัสได้ในตรงนี้
ใช่เอ่อ คือต้องบอกก่อนว่าด้วยการทำงานกับเราเราอยู่กับทีมชาติและเขาซ้อมมันปีหนึ่งครั้ง ทั้งปีนะฮะเพื่อการแข่งขันหนึ่งครั้ง การที่เขาเสียเวลากับเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหรือหรือห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเราจะเกรงใจมากเลยดังนั้นการวางแผนของเราเราต้องวางแผนไม่ให้กระทบการซ้อมอันดับแรกอันนี้ต้องตกลงกับนักกีฬาและโค้ชเขาด้วยนะครับแล้วก็สองคือเราเราต้อง เอ่อ เราต้องพยายามดูว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนมีภูมิภูมิหลัง ในเรื่องราวของแต่ละคนเราก็พยายามเอาเรื่องที่มันสามารถที่จะส่งต่อกันได้ มาเล่า โดยที่เราก็ติดตามครับอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันนะฮะตั้งแต่ตามไปห้องตามไปหอพักนักกีฬา ตามไปตอนกินข้าวไปคุยกับพ่อแม่ไปคุยกับครอบครัวไปคุยกับเพื่อนสนิทของเขา เพื่อที่จะเอาเรื่องพวกนี้นะฮะมามาเล่าดังนั้นในขั้นตอนของการเดินเรื่องก็จะต่างจากการทำหนังครับหนังสารคดีเราจะมาจบกันที่โพสต์มากกว่า เราจะมาวางเส้นเรื่องแล้วว่าเราจะเล่ายังไงไป
ทีนี้อยากให้แต่ละคนน้องๆค่ะแนะนำตัว เล่นกีฬาประเภทอะไรยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
เชิญเลยครับมามาเชิญเลย
เชิญเลย
เข้ามา
ตรงกลาง
กลางกลาง
เข้ามาเซตสองก็ได้เข้ามา สี่คนเดินเข้ามามาแถวสอง
แล้วแนะนำตัว
เข้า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 มาเลยค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
จากนี้เลยค่ะเล่นจากหัวแถวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนุกนิกค่ะณัฐนิชาใจแสนค่ะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ต่อไปเลยลูก
ค่ะเราคนที่นะคะด้าค่ะนักกีฬาอีสปอร์ต อาร์ วี อี ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวริยาสุขเกษมค่ะ ชื่อน้องอีพีเป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดหญิงทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิมมี่พิคเนตสุกิค่ะ นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยค่ะ
อ่ะเป็นจิมมี่ละกันขอตัวแทนความรู้สึกในการได้เข้ามาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ตอนแรกต้องยอมรับเลยค่ะว่าไม่คิดว่างานหรือว่าโปรเจกต์นี้จะใหญ่ขนาดนี้ คิดว่ามัน <laughs> คิดว่ามันเป็นเอ่อ introduce แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอ พอได้ร่วม ร่วมถ่ายทอด หนูเชื่อว่า ทุกสิ่งที่นักกีฬาทุกคนที่ถ่ายทอดไปอะค่ะ จะมี Impact กับทุกคนแน่นอนค่ะ คุณค่าที่ทุกคนจะได้รับ มันจะยิ่งใหญ่ มาก ๆ แน่นอนค่ะ
ในฐานะที่เราก็คือนักแสดงเราคิดว่า ควรจะได้อะไรจากเรื่องนี้ในการที่มาเข้ามาดูพวกเราในเรื่องแบบว่าความสามารถความอดทนบ่อยๆในเด็กทีมชาติ
คืออย่างแรกหนูคิดว่าทุกคนต้องได้ inspire กลับไปค่ะเพราะว่ามันเห็นถึงว่านักกีฬาเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างทั้งความยากลำบากหรือว่าความมุมานะหรือว่าต่างๆที่เขาต้องเจอในแต่ละวันใน ในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยที่เขาต้องซ้อมที่เขาต้องทำเนี่ยก็ คงคิดว่ามันคงส่ง Impact ไปถึงนักกีฬารุ่นใหม่ค่ะที่ที่กำลังจะขับเคลื่อนขึ้นมาเป็นเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะก็คิดว่าน่าจะมี Impact ส่งไปถึงตรงนี้ถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่กำลังจะขึ้นมาแน่นอน
ต่อไปที่อยากถามว่ากับการที่เราเหมือนเราต้องเอาเรื่องของเราอะมาแชร์ให้กับคนอื่นอันเนี้ยทำไมเราถึงได้ตัดสินใจที่อยากจะแบบมาแชร์ตรงนี้
ก็ ก็จะคล้ายๆเอ่อพี่เลยอะค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับคนที่สนใจในกีฬาที่เราเล่นค่ะ แล้วก็แบบว่าอยากให้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตประจำวันหรือแบบว่าแรงกดดันหรืออะไรต่างๆที่เราได้รับค่ะ แล้วก็ คืออยากให้มาติดตามแบบชีวิตเราค่ะว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างค่ะ
เรา คาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเราด้วย
ในภาพยนตร์ที่หนูได้ทำเป็นครั้งแรกเนี่ยในโปรเจกต์นี้เนี่ยหนูก็ คิดว่ามันมันก็น่าจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ไม่ได้คิดว่าแบบคนจะมาดูเยอะขนาดนี้แล้ว ความคาดหวังของหนูก็คือหนูจะได้ทอดทอดความความรู้สึกหนู แล้วก็ประสบการณ์ตั้งแต่เด็กจนถึงโตจนถึงอายุ สิบสี่ ปีนี้ค่ะ แล้วหนูก็ก็จะได้รับ อ่า story ของนักกีฬาคนอื่นๆด้วยให้ให้มา ให้หนูเนี่ยได้แบบว่าได้เปลี่ยนบางอย่างในตัวหนูให้หนูเนี่ยรู้สึกดีขึ้นให้ให้หนูได้เข้าใจอะไรบางอย่างได้เยอะขึ้น
ท้ายค่ะอยากให้ทางดรทางอ่าบริษัทฮอลลีวูดและเวิลด์ค่ะฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ก็
ขยับ
หนังเรื่องนี้นะครับก็นี่ครับนางเอกพระเอกก็คืออยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับและทุกคนก็เอาชีวิตจริงนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการแสดงบทบาทนะแต่เป็นตัวตนจริงๆของนักกีฬานะผมคิดว่าความเป็นธรรมชาติของนักกีฬาและก็เรื่องราวที่ถ่ายทอดเนี่ยที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์นะครับของหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่โอกาสที่จะหาง่ายๆนะครับเราเรารอคอยกันมาสิบแปดปีนะกว่าจะมีหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็อยากที่จะให้หนังเรื่องนี้เนี่ยได้ถ่ายทอดไปสู่พี่น้องคนไทยให้มากที่สุดไม่ว่าจะชอบกีฬาหรือไม่ชอบกีฬาผมเชื่อว่าก็จะสนุกสนานและก็ได้ประโยชน์จากหนังเรื่องนี้ เป็นอะไรที่ที่เรียกว่าพิเศษจริงๆนะครับที่เราสามารถที่จะเอานักกีฬาที่มีเวลาน้อยมากนะครับเพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองในการเตรียมเตรียมฝึกซ้อมเนี่ยถ้าใครที่คุ้นเคยกับกีฬาเนี่ยจะทราบเลยนะครับว่าแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแต่น้องๆก็สามารถที่จะสละเวลาบางส่วนนะครับมาช่วยกันจนทำให้เกิดหนังนี้ได้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนและก็เชิญชวนทุกท่านที่จะคอยติดตามนะครับและผมเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจและท่านจะได้รู้จักตัวตนของนักแสดงเหล่านี้นะแล้วก็ขอให้แต่ละคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเป็นดาราเป็นสิ่งที่เป็นความงดงามของวงการกีฬาไทยสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับวงการกีฬาและประเทศไทยต่อไปครับ
ครับอ่าก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าหนึ่งคืออยากให้ติดตามสารคดีอันนี้ แล้วก็อยากให้ติดตามชีวิตน้องๆเขาด้วยครับ เพราะว่าน้องๆเสียสละมาให้เราแล้ว เราต้องดูเขาต่อไปดูการเติบโตของเขาต่อไป การสารคดีอันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งจริง ๆ ชีวิตน้องๆเขามีอีกมากมายที่เราจะติดตามกันในอนาคตแล้วด้วยความพยายามที่เขามีเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นหนังยาวที่น่าติดตามความสำเร็จของน้องๆทุกคนครับ
ผู้กำกับฝาก
เพื่อครับ
ก็เห็นไหมครับว่าหน้าตาดีทุกคนเลย อันนี้ไม่ได้คัดมาหน้าตานะคัดความสามารถนะครับ ก็พอดีโชคดีอยู่แล้วหน้าตาดีกันหมดนะครับ ก็ คิดว่าคนคนอื่นนะครับหรือคนคนไทยทุกคนเนี่ยผมอยากให้ดูชีวิตน้องๆนักกีฬา ไม่ได้เห็นแค่ภาพเบื้องหลังของการเก็บตัวในการที่จะเข้าแข่งขันนะครับ แต่ได้เห็น ความสามารถอื่นๆและชีวิตอื่นๆของน้องๆด้วย ก็คิดว่าน่าจะได้ทั้งแง่คิดครับ แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะส่งเสริมไปยังสถาบันครอบครัวได้นะครับ ว่าการมีลูกหรือว่าการส่งเสริม ในด้านกีฬาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยที่เราจะคอนเน็กไปกับทั่วโลกได้นะครับ นอกจากเรื่องอื่นแล้วก็เรื่องกีฬาก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะ